คลิปนี้ผมมีเทคนิคของคาเฟนี่มาฝากครับ เกี่ยวกับการรีด damage ออกมาจากตัวนี้แบบสูงสุดครับ นี่คือเทคนิคลับจากเม็ดฟ้าเลยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยการยิงปืนกลเล็กของคาเฟนี่เนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage แบบเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยถูกไหมฮะใครที่กำลังทำแบบนี้อยู่เนี่ยขอบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะแต่ว่ามันมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ คือการยิงและสับครับยิงสับเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับ คือการยิงปืนกลธรรมดาแล้วกด skill หนึ่งยิงสับและเปลี่ยนกลับมาเป็นปืนเล็กแบบนี้ครับ ดูกันช้าๆนะครับ ยิงปืนกลเล็กเรื่อยๆ พอ skill หนึ่ง cooldown มา ก็กดสับเป็นปืนใหญ่ กดยิงหนึ่งที และกดสับมาเป็นปืนกลเล็กต่อครับทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ การยิงสับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ damage ของคาเฟ่เนี่ยออกมาได้สูงมากเลยครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบครับระหว่างยิงปืนกลเล็กเฉยๆ กับยิงปืนกลเล็กและสลับปืนใหญ่มายิงด้วยครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าการสลับปืนใหญ่มายิงด้วยเนี่ยมันจะแรงกว่าเห็นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสถานการณ์จริงที่ผมยิงสับแบบนี้นะฮะลองสังเกตดูนะครับผมจะยิงเล็กเรื่อยๆนะพอ cooldown หนึ่งมาครับผมก็จะสับเป็นปืนใหญ่ยิงหนึ่งทีแล้วก็สับเป็นปืนเล็กต่อยิงวนแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราดวงดีด้วยนะครับพอเราสับไปเป็นปืนใหญ่ยิงเนี่ยติดคีขึ้นมานะครับแรงตุ้มตามแน่นอนครับดูอย่างตรงช็อตนี้นะครับเห็นผลชัดมากยีน่าเนี่ยเข้ามาล้วงผมนะครับผมกดดาบดูเลือดสวนครับดอกท้ายครับผมสับไปเป็นปืนใหญ่ยิงติดคีไป สองพัน กว่าครับทำให้ผมสามารถสวนยีน่ามาได้ครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่สับเป็นปืนใหญ่ยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับนั่นแหละครับลองไปฝึกกันดูนะ